ทองคำเนี่ยผมบอกไว้ก่อนเลย ผมเป็นคนจับได้เองว่าเขาเก๊ยังไงนะ นี่องค์เป็นล้านนะฮะองค์ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษทองคำเนี่ยสร้างแค่ สองพันห้าร้อย องค์นะครับเนื้อเงินสร้างสามร้อยองค์เนื้อนาคที่หายากที่สุดนะครับสร้างแค่สามสิบองค์เท่านั้นนะฮะทองคำห้ามมีเข็มด้านล่างนะ บล็อกนี้ไม่มีไม่มีเข็มนะตัวตัดนี่สำคัญมากพระหันหน้าเข้าเราเนี่ย ทางด้านขวาของพระนะครับซ้ายมือเราเนี่ยนะครับด้านขวาของพระนะ ตัวตัดด้านล่างตรงนี้นะครับจะเหมือนกันหมดเลยนะนี่จะมีร่องนี้นะ เนื้อทองคำเนี่ยบางคนบอกไม่สวยสวยไม่ได้ครับเพราะว่าอยู่ในกล่องแล้วก็ก่อนจะส่งหรือก่อนจะถึงทุกวันนี้จาก สองพันห้าร้อย มาถึงปีหกเจ็ดเนี่ยมัน ถูกการจับการใช้มีรอยขีดข่วนจมูกจะลงทุกองค์เลือกที่จมูกลงน้อยที่สุดถือว่าสวยคือตัวตัดจะเป็นตัวเดียวกันหมดเนื้อทองคำปั๊มเนี่ยกระแสของเนื้อทองคำนะเนี่ยจะเป็นเงาเป็นเสี้ยนถ้าพื้นเหรียญตึงๆนะครับแล้วไม่มีร่องรอยของการปั๊มกระแสวิ่งของเนื้อทองคำเนี่ย นะครับพิจารณาได้เลยว่าจะไม่แท้มีเส้นเล็กนะแล้วแหลมคมพระปั๊มทองคำต้องคมนะฮะรอยเท้าเนี่ยก็จะมีเส้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมจะดูเลยคมนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็จะคมผมดูชอนไปยันใต้จีวรนี่เลยผมเล่นนะผมดูเส้นต่างๆหมดนะครับแข้งนี่ไม่เหมือนเขานะเนี่ยครับจะคมนะเนี่ยจะจะมีรอยร่องรอยของ ของอ่าบล็อกที่แต่งนะฮะแล้วปั๊มเนี่ยจะติดหมดเลยแต่ตรงนี้ต้องไม่มีเข็มทองคำถ้ามีเข็มเก๊เลยนะครับจำไว้นะใครเจอทองคำมีเข็มจะรับซื้อรับจำนำนะต้องวางเลยนะครับถ้าท่านเช่ามาท่านจะเท่ากับโดนอ่าโดนโดนต้มนะ จะมีเส้นทิ้วๆเล็กๆหลังมือแขนไม่เรียบนะ เนี่ยจะมีเนี่ยไหมเป็นเป็นรอยยาวๆเป็นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนลงมาเลยนะครับหน้าแข้งอย่าเป็นเสี้ยนขวางเนี่ยยันหลังจะมีเส้นทุกองค์เป็นรอยอ่ากระจายอ่ะแบบปั๊มปึ้งอย่างเงี้ย กระแสของเนื้อทองคำเวลาโดนโดนพิมพ์ปั๊มกดเข้าไปในแม่พิมพ์เนี่ยนะฮะแล้วรายละเอียดนะครับในนี้นะผมบอกเลยนะ บางคนอย่ามองข้ามนะนะครับในนี้นะครับจะมีเส้นจุดตายอยู่ทุกจุดในร่องยันนี้นะครับจะมีเนื้อหลงเหลือให้เราได้เห็นแต่ในยันนี้นะมีเส้นอีกนะครับมีเนื้อเกินอยู่ในเนี่ย นะตรงหยดนี่ก็จะมีนะครับผมจะดูละเอียดเวลาผมซื้อพระพิจารณาผมจะดูผิวพรรณที่มันเดิมไหมผ่านการล้างมาไหมผ่านการตกแต่งมาไหมเนี่ยทุกองค์สามองค์ก็จะเหมือนกันครับท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นเกร็ดความรู้สำหรับวันหยุดนะครับจะให้ความรู้ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนเพจ เอฟ ซี ของสายป๋องสุพรรณการันตีนะฮะ